สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่สองของการเรียนออนไลน์ เราจะยังคงเรียนออนไลน์กันไปนะคะ จนกว่าว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ โรงเรียนเปิดเทอมเรียนได้ตามปกตินะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนออนไลน์ขอให้นักเรียนศึกษาเนื้อเรื่อง ศึกษาตามขั้นตอน อย่าข้ามขั้นตอนนะคะ เพื่อความเข้าใจนะคะ วันนี้ครูนำเสนอเรื่องกำเนิดผิดพ้นคนทั้งหลาย ซึ่งเป็นตอนกำเนิดหอยสังนะคะ ในเนื้อเรื่องจะเป็นการเล่าเรื่องให้นักเรียนฟังว่าหอยสังนั้นทำไมถึงเกิดมาเป็นหอยสังนะคะ และในท้ายเรื่องจะมีการสรุป นักเรียนต้องดูไปจนถึงสรุปนะคะ นักเรียนจะได้ข้อคิด และการบ้านวันนี้ของนักเรียนก็คือ การทำ Mind Mapping เรื่องการเป็นคนดีของฉันนะคะทำ Mind Mapping เรื่องการเป็นคนดีของฉันลงในกระดาษ เอ สี่ หรือในสมุดเล่มเก่าที่นักเรียนใช้อยู่นะคะ สามารถนำมาใช้ได้ เมื่อนักเรียนทำ Mind Mapping แล้วนะคะ ให้ใส่ชื่อเลขที่ไว้ที่ท้ายผลงานด้วย และเก็บผลงานไว้ส่งครูในวันเปิดภาคเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ให้นักเรียนศึกษาความรู้จากคลิปของครูในเรื่องกำเนิดผิดพ้นคนทั้งหลาย และทำ Mind Mapping ตามที่ครูสั่งนะคะ ก็ให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่านเสริมเติมความรู้เรื่องกำเนิดผิดพ้นคนทั้งหลาย สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้พี่มีเรื่องกำเนิดผิดพ้นคนทั้งหลายมาฝากน้องๆด้วยนะคะ อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากฟังกันแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่กล้าวกำลังเล่นเกมคอมพิวเตอร์ทางอินเทอร์เน็ตนั้น ก็มีชายลึกลับแต่งตัวโบราณ ไว้ผมแกละ ขี่ม้าก้านกล้วย โผล่หน้ามาในจอคอมพิวเตอร์ที่กล้าวกำลังเล่นเกมอยู่ แล้วบอกกล้าวว่าเขาชื่อ ผมแกละ มาจากโลกวรรณคดี ดอทคอม และเขาต้องการเป็นเพื่อนกับกล้าว เขาชอบกล้าวที่เป็นเด็กฉลาดและกล้าหาญ เหมือนเด็กคนหนึ่งที่เขาเคยรู้จัก และเด็กชายคนนั้นก็ไม่เหมือนเด็กชายคนอื่นในโลกนี้ เพราะเขาเกิดมาเป็นหอยสัง แล้วเกล้าก็ขอให้เด็กชายผมแกละเล่าให้ฟัง และผมแกละก็เล่าวรรณคดีเรื่องสังทองตอนกำเนิดสังทองซึ่งมีเรื่องอยู่ว่า นางจันเทวีเป็นมเหสีของท้าวยศวิมลผู้เป็นราชาครองเมืองยศวิมล ได้คลอดพระโอรสออกมาเป็นหอยสัง ทำให้นางจันทาที่เป็นพระสนมอิจฉาจึงหาทางกลั่นแกล้ง โดยยุให้โหรหลวงทำนายว่าพระโอรสหอยสังของนางจันเทวีจะทำให้บ้านเมืองล่มจม ท้าวยศวิมลหลงเชื่อจึงขับไล่นางจันเทวีและลูกน้อยหอยสังออกจากเมืองไป จนทำให้นางต้องเร่ร่อนไปอยู่กับตายายในป่า นางจันเทวีได้รับความลำบากมากเพราะต้องช่วยตายายหาบน้ำต่ำข้าวหาฟืนอย่างยากลำบากจนเวลาผ่านไปห้าปีเทวดาจึงคิดหาทางช่วยเหลือโดยแปลงกายเป็นไก่ป่า มาคุ้ยเขี่ยจิกกินเมล็ดข้าวที่นางจันเทวีตากไว้ พระสังเห็นดังนั้นจึงออกมาจากหอยสังเพื่อไล่ไก่และเก็บเมล็ดข้าวให้เรียบร้อยเมื่อเก็บเสร็จก็ได้ออกมาช่วยเหลืองานของนางจันเทวีแล้วเล่นอยู่ในละแวกนั้นเมื่อมีใครมาก็รีบเข้าไปหลบในหอยสังทันที นางจันเทวีสงสัยในพฤติกรรมมานาน นางจันเทวีจึงทำท่าออกไปเก็บผลไม้ในป่าแต่กลับแอบอยู่ใกล้ๆเมื่อเห็นพระสังออกมาจากหอยสังจึงได้ทุบเปลือกหอยแตก พระสังไม่มีหอยสังจะให้เข้าไปแอบกายเหมือนเช่นเคยก็ได้แต่ร้องไห้และเข้ากอดพระมารดา นางจันเทวีก็ปลอบลูกน้อยหอยสังและกอดจูบอย่างมีความสุขรวมทั้งตายายก็พลอยมีความสุขไปด้วย เมื่อผมแกละเล่าจบเกล้าจึงถามว่าทำไมต้องเกิดเป็นหอยสังด้วย ทำไมเกิดมาต่างจากคนทั่วไป ผมแกละจึงบอกว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะเป็นคนดีได้ เกล้าจึงบอกผมแกละว่าเมื่อเขาโตขึ้นเขาจะเขียนเป็นเกมคอมพิวเตอร์เรื่องลูกน้อยหอยสัง ผมแกละตบมือด้วยความยินดี แต่เธอต้องไปอ่านหนังสือวรรณคดีเรื่องสังทองเพราะยังมีเรื่องสนุกอีกหลายตอน เมื่อพูดจบเด็กผมแกละก็ขึ้นม้าก้านกล้วยขี่หายไปจากจอภาพเกล้าตะโกนเรียกไม่ทัน เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆเรื่องกำเนิดผิดพ้นคนทั้งหลายสนุกไหมคะ เอาละค่ะน้องๆได้ฟังเรื่องสนุกสนุกกันไปแล้วก่อนจากกันในวันนี้พี่มีกิจกรรมเพื่อเสริมความรู้มาฝากน้องๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ร่วมด้วยช่วยคิด ข้อคิดที่ได้จากเรื่องสังทองคืออะไร ตัวอย่างข้อคิดที่ได้จากเรื่อง คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นคนดีได้ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ วันนี้ได้ฟังเรื่องราวสนุกๆกันไปแล้ว อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว พี่ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ